เวลา 13:18 น.วันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนทหารการสัตว์อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการเกษตรรวมใจอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2555 ตามพระราชกระแสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นคลังอาหารสำหรับนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ ตลอดจนเพื่อเป็นคลังอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงและเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับประชาชน ซึ่งในปีที่ผ่านมาได้มีการดำเนินงานตามกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ 801 ไร่ อาทิการปลูกผัก ทำนา และการปลูกหญ้าสัตว์เลี้ยง โดยเป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐ อาทิกรมส่งเสริมวิชาการเกษตร เข้ามาดูแลสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักในโครงการเมื่อปี 2557 สร้างโรงเรือนปลูกผักกลางมุ้ง และขยายพื้นที่ปลูกผักไร้ดิน กรมการข้าวเข้ามาดำเนินการปลูกข้าวพันธุ์ปทุมธานี5 ตัน ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสำหรับใช้ในโครงการผลิตข้าวปลอดสารพิษ นอกจากนี้ภายในโครงการมีการส่งเสริมกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ปีก เช่นเลี้ยงไก่พื้นเมือง ไก่ไข่ เป็ดเทศพันธุ์กบินบุรี กิจกรรมสาธิตไม้ผล มีการปลูกหม่อนผลสด และแปรรูปผลผลิตจากหม่อน กิจกรรมประมงน้ำจืด มีการเลี้ยงปลานิลพันธุ์จิตรลดา ปลานิลแปลงเพศ และปลาดุกบิ๊กอุย รวม 11 บ่อ ซึ่งนอกจากจะส่งผลผลิตให้กับนักเรียนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าแล้ว ยังใช้ประกอบอาหารให้แก่ประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติกิจกรรมการเลี้ยงกระบือได้จัดทำธนาคารโคกระบือ โดยเป็นกระบือที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เมื่อปี 2555 จำนวน 5 ตัว และได้รับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา โดยนำมาฝึกการใช้งานสำหรับทำเกษตรกรรม ก่อนแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่ร่วมโครงการธนาคารโคกระบือ ปัจจุบันมีกระบืออยู่ในโครงการ 24 ตัวโอกาสนี้ส่งป้อนหญ้าแก่กระบือ จากนั้นส่งเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ